สวัสดีครับ วันนี้ก็มา test ก่อนส่งนะครับ เป็นชุด wave 110i 3 ชุดนะครับ 110i ตัว 2017-18 นะครับ ตัวนี้ 2019-20 ตัวนี้จะเป็น wave 125i บังลมนะครับ หรือตัว R ตัว S นะครับ เหมือนกันเลยครับผมชุด 3,500 บาทพร้อมส่งทุกชุดเลยนะครับ นี่ครับ สายแบตเตอรี่นะครับ ลูกค้าก็ดึงเข้าไปในเบาะใน U-Box แล้วก็ติดตั้งต่อกับแบต แดงบวกดำลบ อันนี้ผมใช้เป็น switching นะครับ ต่อไฟบ้านแล้วก็ test ก่อนส่งนะครับ ลูกค้าก็ถอดดอก sub ตัวนี้ออกน็อต4ตัวนะครับแล้วก็ดึงดอกขึ้นมาแล้วก็ใส่แบตเตอรี่ที่เดิมเลยครับ วิธีการนะครับนี่เลยครับสวิตช์ปิดเปิดการทำงานทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น volume ที่มีสวิตช์นะครับ เปิดไฟสีฟ้าก็จะขึ้น เราก็สามารถค้นหา บลูทูธนะครับนี่เลยนะครับ มันจะขึ้นชื่อให้ นี่เลยครับ จับคู่ แล้วก็เราก็ไปเล่นเพลงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟ ตัวนี้จะเป็น volume เป็น master นะครับ เป็น volume รวมควบคุมทั้งหมด ตัวนี้ก็จะเป็น mid low นะครับ ตัวนี้จะเป็นแหลม ก็เปิดประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นเสียง sub ตัวนี้ก็เป็นความถี่ sub นะครับ เปิดแค่ครึ่ง อันนี้ก็เปิดสุดไปเลย เรามาควบคุมผ่านตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองเล่นเพลงดูนะครับ ขอจัดแบบ dance ดูนะครับ เพราะเพลงอื่นมันติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวลอง test ดูก่อน ชอบเสียงแหลมเยอะก็ปรับได้เลยนะครับ ชุดแรกครับผมเดี๋ยวขอปิดนะครับ แล้วก็ test ชุดต่อไปนะครับ ปิดสวิตช์ปิดสวิตช์อันนี้เราก็หยุดเพลงไว้นะครับ แล้วก็มาถอดตรงนี้ออก1ชุด ชุดที่1นะครับ เดี๋ยวผมขอวาง มือถือไว้นะครับ เดี๋ยวผมต่อไอ้แบตเตอรี่แป๊บหนึ่งนะครับ ชุดที่2โอเค เดี๋ยวนะครับ โอเคครับ ชุดที่2กันเลย เปิดสวิตช์เปิด volume โอเค เดี๋ยวเรามาค้นหาบลูทูธ นี่เลยครับ จับคู่ โอเค เรียบร้อย เปิดเพลงนะครับ ผมจะเปิดต่อจากเพลงเดิมนะครับ แต่เปิดสวิตช์ไฟก่อน อันนี้ก็เปิดครึ่งหนึ่งแหลมก็เปิดสักบ่ายโมง อันนี้ก็เปิดสุดไปเลย ตัวนี้เปิดครึ่งเดียว กดนี่วอลลุ่มรวม มัน ลำบากหน่อยครับ ถือมือเดียวแล้วก็ต้องเปิดอันนี้ด้วย เดี๋ยวลองเปลี่ยนเพลงดูนะครับ ไม่ค่อยได้เปิดแดนซ์สักเท่าไหร่นะครับ
Ladies and gentlemen, are you ready for a brand new decade? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Welcome, welcome, welcome.
ชุดไฟมันจะมีรีโมทนะครับ ควบคุมเราสามารถปรับได้ให้เล่นได้สีมากกว่านี้นะครับ อันนี้ผมเปิดสวิตช์เอาเลยนะครับ ไม่ได้เอารีโมทมา โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวปิดไว้นะครับ ต่อไปชุดต่อไป มันก็จะลำบากหน่อย นี่เลยครับ โอเคเรียบร้อย เปิดสวิตช์ อันนี้ก็สวิตช์ไฟ แล้วก็เปิดตัวแรก ตอนนี้บลูทูธก็ค้นหาเหมือน ชุดเดิมครับ นี่เลยครับ ชื่อบลูทูธ จับคู่ โอเค ก็เปิด ยังไม่จับ เอามาแล้ว โอเค เปิดเหมือนเดิมครับแหลม ชอบแหลมเยอะแหลมน้อยก็เปิดเอาครับ มันช้าบอกเลย โอเคนะครับผมเทส ชุดละนิดนะครับ ปิด พอมาเป็นเวฟตัวนี้เวฟ 125i มาปิดสวิตช์แล้วก็ถอด ตัวแบตเตอรี่ออก ผมก็มาต่อตัวนี้ อ๋อตัวนี้มันจะเป็นหางปลานะครับลูกค้าเวลาใส่กับแบตก็เสียบเข้าไปเลยครับแล้วก็ขันน็อตได้ปกติเลย อันนี้สวิตช์ปิดเปิดการทำงานทั้งหมดก็จะอยู่ด้านนี้ครับด้านนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟครับ นี่เลยครับแล้วก็ค้นหาบลูทูธ ชื่อมันจะเหมือนกันเลยนะครับทุกตัว โอเคเปิดเพลง แต่มันยังไม่จับโอเคจับแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับผมทั้งหมด 4 ชุดนะครับส่งนะครับอันนี้เป็นงานที่ลูกค้าสั่งมานะครับผมก็ทยอยประกอบส่งนะครับชุด 3,500 บาทพร้อมส่งนะครับมีเก็บปลายทางนะครับแต่ว่าลูกค้าต้องมัดจำนะครับชุดละ 1,000 บาท นะครับลูกค้าก็มัดจำไว้ 1,000 1,000 นะครับ ผมก็ประกอบให้นะครับประมาณ 4-5 วันนะครับส่ง ที่เหลือก็ไปเก็บปลายทางไม่ได้บวกเพิ่มนะครับ 2,500 บาทครับที่เหลือเก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มไม่มีเก็บค่าส่งนอกนะครับ อันนี้ก็ จัดส่งให้ไปเลยครับ ใครที่สนใจนะครับก็ กดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผม ทัก Facebook มา แล้วก็ในเพจก็สามารถไปติดตามดูผลงานกันได้นะครับทักเฟซหรือเพจก็ได้นะครับ สั่งกันเข้ามาได้ครับชุด 3,500 บาทมีอีกหลายรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยลงคลิปให้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Kokai channel ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเดี๋ยวมาลงให้ชมกันอีกครับ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับผมขอบคุณครับ